รวม เจ็ด เรื่องบ้าที่สุดในงาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบสี่ มีเรื่องไหนบ้าๆบ้างวันนี้พาไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ก็มีเรื่องประเด็นที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะฮะ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแบบมากๆเลยถึง เจ็ด ประเด็นนะครับ วันนี้กันณ์ เรสซิ่งก็เลยจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกก็คือ Ford Everest Ford Everest วี หก นะฮะ ปีนี้เปิดตัวในตลาดประเทศไทยเราในช่วงงาน Motor Show เปิดจองนะฮะ แต่ว่าเขาเปิดจองเนี่ยตั้งแต่วันที่เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็รอบ วี ไอ พี แล้วเชื่อไหมนะฮะว่า Ford Everest วี หก นี่นะฮะ หมดเกลี้ยงตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มงานเลยนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆนะครับ Ford Everest เนี่ยรูปร่างหน้าตาดูดีดูเท่อยู่แล้วนะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายแล้วฮะ แต่ใส่เครื่อง วี หก ลงไปนะฮะ พลังนี่เพิ่มแบบดุดันเลยนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะที่อยากจะจับจองกันอย่างมากเลยนะครับ ก็เลยทำให้ทางด้านของ Ford Everest วี หก เนี่ยเขามีโควต้าไม่เยอะนะฮะ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันยังไม่ได้เริ่มงานนะฮะ แต่จริงๆแล้วนะ ถ้าเกิดว่าแบบปล่อยให้จองไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันสุดท้ายของงานน่ะ คิดว่าทางด้านของยอดขายของ Ford ปีนี้น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องแรกๆเลยนะครับที่น่าสนใจ สำหรับแบรนด์ Ford ปีนี้นะครับทำยอดจองรวมกันทั้งหมดได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คันนะฮะ ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับ Ford ปีนี้ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องที่สองนะฮะที่ต้องใช้คำว่าบ้าบอแบบมากๆเลยนะฮะ เรื่องที่สองก็คือ บี วาย ดี บี วาย ดี นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ในตลาดประเทศไทยเราแล้วนะครับณปัจจุบันนะฮะแต่ว่าเชื่อไหมนะครับว่า บี วาย ดี เนี่ยไม่ส่งยอดจองรายวันนะครับ โอ้โห ปกติแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของ Motor Show หรือว่า Motor Expo อะไรประมาณนี้นะฮะ รถที่อยู่ในกลุ่มที่ขายนะฮะ ในขายในงานเนี้ยเขาก็จะส่งยอดจองกันนะฮะ ภายในงานว่าเออวันนี้จองกี่บาท แล้วก็สรุปยอดจองหลังจบงานอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า บี วาย ดี นะฮะ บี วาย ดี ไม่ส่งยอดจองรายวันนะครับ ก็เลยหายไปเลยนะฮะทั้ง สิบสาม วันแรกเนี่ยในช่วงของงานนะครับ บี วาย ดี เนี่ยไม่มียอดเข้ามาเลยนะครับ แต่ บี วาย ดี มาส่งวันสุดท้ายวันเดียวเลยนะฮะ ตูมเดียวเลยนะครับ แล้วยอดจองวันสุดท้ายถือว่าโอ้โหเยอะด้วยนะฮะ ห้า พันสามร้อยสี่สิบสาม คัน ตูมเดียวเข้ามาเลยนะฮะทำให้ บี วาย ดี นะฮะยอดจองเนี่ยพุ่งขึ้นไปเป็นอันดับสองเลยนะครับโอ้โหนี่แซงชาวบ้านชาวช่องเข้าไปแบบชนิดว่าเอาอยู่ดีพี่ก็มาอย่างนี้นะฮะสิบสามวันไม่เจอกันเลยนะฮะพอมาวันที่สิบสี่วันสุดท้าย บี วาย ดี มาตู้มเดียวเลยนะฮะ บี วาย ดี บวกเพิ่มเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะบวกเข้าไป เก้าสิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโตขึ้นเยอะแบบมากๆนะครับแล้วก็แต่ละรุ่นนะของ บี วาย ดี ปีนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจหลายตัวนะฮะขนมาขายหลายตัวมากๆเลยนะครับโอ้โหแต่ก็ถือว่าเสียดายเนาะจริงๆถ้าเกิด บี วาย ดี เขาเปิดตั้งแต่แบบยอดจองมาให้ดูตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายเนี่ยผมว่าบรรยากาศน่าจะสนุกน่าจะมันกว่านี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะว่าช่วงปีหน้านะขอให้ บี วาย ดี ส่งยอดมาทุกๆวันเลยนะฮะเพราะว่าต้องเล่าให้ฟังแบบนี้เนาะว่างานจัดแสดงรถยนต์แบบนี้นะครับงานมอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยมอเตอร์เอ็กโปเงี้ยเนี่ยคือโอลิมปิกนะครับของโลกยานยนต์ประเทศไทยเราเลยนะครับแหมต้องตื่นเต้นเร้าใจกว่านี้นะฮะทีนี้มาดูเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามก็ต่อเนื่องจากประเด็นที่แล้วแล้วกันนะครับก็คือรถ อี วี รถ อี วี ณ ปัจจุบันนะฮะยอดจองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับรถ อี วี เดี๋ยวสร้างปรากฏการณ์พิเศษได้อย่างมากเลยนะฮะในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะฮะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยอดจองของรถ อี วี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด คันเลยนะครับ พอเปรียบเทียบเป็นอัตราส่วนนะถ้าเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนนะครับรถ อี วี มีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นเลยนะฮะรถ อี วี มีสัดส่วนมากถึงนะฮะ สามสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหนี่ไปกินส่วนแบ่งการตลาดของรถน้ำมันและก็รถไฮบริดมาเยอะแบบมากๆเลยนะฮะแล้วดูท่านะครับว่าจะโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าปีนี้นะครับมีหลายคันมากๆนะที่เตรียมที่จะขายในช่วงปลายปีและปีถัดไปสำหรับรถ อี วี นะครับโอ้โหประเด็นนี้ต้องจับตาดูกันให้ดีๆเลยนะฮะรถน้ำมันรถ อี วี เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นสงครามได้เลยนะฮะแล้วก็โอ้โหเปิดราคากันมานี่เป็นสงครามราคาไปอีกโอ้โหสนุกจริงๆนะครับสำหรับคนซื้อรถช่วงนี้นะฮะอ่ะทีนี้มาดูประเด็นถัดมานะครับประเด็นถัดมาก็คือ Toyota Toyota นี่ต้องใช้คำว่าบ้าบอจริงๆเลยนะฮะสำหรับยอดจองนะครับแล้วโห Toyota ปีนี้ก็สร้างตำนานไว้หลายเรื่องจริงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดจองนะฮะที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็ยอดจองเนี่ยเป็นคนเดียวเลยนะฮะเป็นแชมป์ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายนะครับ Toyota ทำยอดจองทั้งงานนะครับในงานนี้มากถึง แปดพันห้าร้อยสี่สิบ คันบวกเพิ่มนะฮะมากถึง สี่สิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห โตโยต้านี่โหดจริงๆนะครับแล้วก็ทางด้านของ Toyota เนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยนะตั้งแต่เอาตั้งแต่รอบสื่อมวลชนมาจนถึงวันสุดท้ายเลยนะฮะ Toyota นี่ถือว่าโอ้โหครองแชมป์มาทุกวันนะฮะยันวันสุดท้ายเลยถือว่าสุดๆจริงๆสำหรับ Toyota ปีนี้นะครับ Toyota มีตัวเด่นตัวดีนะฮะหลายๆตัวนะมาเปิดในงานก็มี Toyota Hilux Revo ตัวหน้าใหม่นะครับแล้วก็มีตัวอื่นๆที่เสริมเข้ามาแต่คิดว่าโอ้โหน่าสนใจแทบจะทุกรุ่นสำหรับ Toyota ปีนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูประเด็นถัดมานะครับก็คือ Zeekr Zeekr นะฮะโอ้โหนี่เป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับถามว่าทำไมกันเรสซิ่งถึงสนใจนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย Zeekr จัดอยู่ในหมวดหมู่ของรถที่เอามาโชว์แล้วไม่เปิดราคานะฮะแต่รับจองนะนะฮะไม่บอกราคานะครับยังไม่บอกราคาให้ดูสเปคให้ดูรถก่อนอ่าราคาไม่รู้นะฮะแต่รับจองนะฮะมีประมาณนี้อยู่หลายรุ่นนะครับแต่ Zeekr เนี่ยทำยอดจองได้สูงที่สุดนะฮะโอ้โหใครจะไปคิดนะฮะว่ารถที่เราก็ไม่รู้นะฮะว่าจะซื้อกันกี่บาทแต่คนไทยจองนะครับพอด้วยสเปครูปร่างหน้าตาถือว่าดูดี Zeekr ทำยอดจองได้ที่สามร้อยเก้าสิบแปดคันนะครับต้องบอกว่าถือว่าดูดีมากๆไม่ได้เป็นปีแรกนะที่ทำตลาดในไทยนะครับเดี๋ยวเราจับตาดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่า Zeekr นะครับราคาจริงจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วทำตลาดในไทยเนี่ยจะเปรี้ยงป้างได้ขนาดไหนนะฮะแต่คิดว่าคนไทยน่าจะชอบนะฮะยอดจองเยอะขนาดนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับทีนี้มาดูประเด็นถัดมานะครับประเด็นถัดมาก็คือเกียร์ อี วี ไฟว์ กระหน่ำเลยนะฮะสำหรับเกียร์ อี วี ไฟว์ นะฮะคนนี่โอ้โหเบียดกันเข้าไปดูเลยนะครับคือต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ปกติแล้วทางด้านของแบรนด์เกียร์เนี่ยเกียร์เนี่ยยอดจองเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเนี่ยดูจากยอดจองนะครับของเกียร์เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม นะก็คือปีที่แล้วนะครับทำยอดจองอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่คันเท่านั้นนะฮะปกติก็เอารุ่นอื่นๆมาขายนะฮะอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะฮะแต่พอมาปีนี้นะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยทำยอดจองไปนู่นเลยนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คันบวกเพิ่มขึ้นหกร้อย หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหอะไรจะพุ่งเยอะได้ขนาดนั้นนะครับเกียร์เนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าทางด้านของเกียร์ อี วี ไฟว์ นะฮะเป็นรถที่เอาเข้ามาก่อนงานไว้โชว์นะฮะเปิดแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะเปิดในงานนี้เลยนะฮะราคาเนี่ยราคาเนี่ยถือว่าถูกมากอยู่ที่ระดับแบบ ล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยคือเท่เลยนะฮะคือเขาจะมีตัวแบบตัว standard ของเขานะฮะตัวเริ่มต้นนะกับตัวที่เป็นตัวท็อปอะเริ่มต้นอยู่ล้านสองนะฮะแต่ตัวท็อปไปนู่นเลยเกือบสองล้านโอ้โหก็เลยทำให้คนไทยนะฮะผมว่าชอบแน่นอนนี่จริงๆถ้าเกิดเขาตั้งตัวก่อนนะผมว่าถ้ามีใครตั้งตัวก่อนนะยอดจองของเกียร์เนี่ยจะพุ่งไปเยอะกว่านี้อีกอย่างแน่นอนนะครับแต่รอดูแล้วกันนะฮะว่าเกียร์จะเป็นยังไงเพราะปัจจุบันนะฮะเกียร์เขาปรับใหม่นะฮะ rebrand re โลโก้อะไรของเขาใหม่นะฮะแล้วก็เข้ามาทำตลาดในไทยแบบจริงจังมากขึ้นว่าอย่างนั้นก็คาดว่าน่าจะมีตัวแบบแจ่มๆกว่านี้เข้ามาให้ดูอีกแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวสุดท้ายนะฮะเรื่องที่จะพามาดูเรื่องสุดท้ายก็คือมิตซูบิชิ มิตซูบิชิพุ่งปลาย มิตซูบิชิพุ่งปลายนะฮะหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเออมันจะปลายได้สักเท่าไหร่นะฮะมิตซูบิชิพุ่งปลายจริงๆนะฮะคือแบบทั้งงานเนี่ยอาจจะดูแบบเออจองมั่งนะฮะได้มั่งได้นี่มั่งแต่วันสุดท้ายนะฮะวันสุดท้ายมิตซูบิชิทำยอดจองได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อยแปด คัน และทะยานขึ้นมาเลยนะฮะโอ้โหดีนะแกไม่แซง เอ็ม จี ขึ้นไปอยู่ที่สี่เลยนะครับนี่แกอยู่จบอันดับห้านะมิตซูบิชินะครับบวกเพิ่มปีนี้นะฮะมากถึง สามพันสี่ร้อยเก้า คันนะฮะถ้าแบ่งเป็นสัดส่วนนะบวกเพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบ สองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะโตขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมิตซูบิชิปีนี้นี่โหดขั้นสุดจริงๆนะฮะตัวมิตซูบิชิเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเห็นแล้วนะฮะว่าเขาจะมีตัว Xpander ที่ปรับใหม่นะครับเป็น อี เอช อี วี นะฮะก็คือเป็นไฮบริดนั่นเองนะครับหลายๆท่านก็แบบผมมานั่งคิดอยู่แหละว่าเพราะว่า Xpander เนี่ยปกติเป็นรถน้ำมันนะฮะแล้วพอมาเจอรถ อี วี เนี่ยโอ้โหอยู่คนละฝั่งเลยนะฮะรถ อี วี กับรถน้ำมัน แต่ว่าพอ Xpander เราเป็นนะฮะเป็นรถไฮบริดไปแล้วเนี่ยจะเอามาสู้กับตลาด อี วี จะไหวไหมนะครับโอ้โหตอนแรกก็พากันกังวลนะครับแต่ว่าที่ไหนได้นะฮะเป็นไงฮะยอดจองออกมาเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะเนี่ยซัดกันมันเลยนะฮะสมศักดิ์ศรีเลยนะครับแล้วมิตซูบิชิโตขึ้นเยอะจริงๆนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นเรื่องนะครับที่น่าจะสร้างความประหลาดใจให้หลายท่านได้อย่างมากแน่นอนนะครับในช่วงงาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ